บิวกิ้นและพีพีพูดอะไรถึงกันทำไมน้ำตาไหลทั้งคู่ไปฟัง เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่น่ารักและใครๆก็ชื่นชอบสำหรับพีพีกฤษฏ์และบิวกิ้นพุฒิพงศ์ที่ทำงานร่วมกันมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งมักมีโมเมนต์น่ารักๆร่วมกันมามอบความสุขให้แฟนคลับทั่วเอเชีย ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้มาเป็นแขกรับเชิญรายการตีท้ายครัว ซึ่งมีบางช่วงบางตอนเปิดเผยถึงโมเมนต์ความประทับใจ ที่เล่าถึงกันและกัน จนต่างฝ่ายต่างเสียน้ำตา โดยเริ่มที่พีพีเล่าว่าก่อนหน้านี้ที่จะติดมหาวิทยาลัย บิวกิ้นเป็นคนติวหนังสือให้ พอเราเรียนจบก็รู้สึกมองกลับไปภาพตรงนั้น แล้วมาตรงนี้มันคือความรู้สึกทุกๆอย่าง มันคือภาพแรกที่เรายังคงนั่งติวหนังสือด้วยกัน จนมาตอนนี้ที่เราเรียนจบ เขาเรียนจบและได้เล่นซีรีส์ด้วยกัน มีงานต่างๆคู่กันทั้งหมดที่มันเข้ามา เลยรู้สึกว่ามันคือความสำเร็จของเราและเขา แล้วเราก็ดีใจที่สุด ดีใจที่ทุกวันได้เจอเขา จะร้องไห้อีกแล้ว ดีใจที่ได้โตมาพร้อมเขา ได้ทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน แล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกัน ดีใจที่ได้มีเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ซึ่งยังคงเป็นคนที่หวังดีต่อกันและกัน และ support ซึ่งกันและกัน ในขณะที่ทางด้านบิวกิ้นเปิดเผย จริงๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาเป็นคนแคร์คนรอบข้างมาก และใส่ใจคนที่อยู่ใกล้ๆเขา ตอนนี้เขาโตขึ้นเยอะ และเห็นพัฒนาการเพราะเขาเก่งขึ้น จัดการชีวิตวางแผนอะไรได้มากขึ้น ก็ดีใจและภูมิใจ เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขามาตลอด และขอบคุณพีพีเพราะหนึ่งในสามชีวิตของผมที่ผ่านมา ตั้งแต่เราได้เจอเขา เราก็เจออะไรใหม่ๆเยอะมาก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจากการที่มีเขามาอยู่ตรงนี้และให้เรา เขาดีกับเรามากๆ เขาให้ใจเรามาก เขา support เรา ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจเมื่อเราลองทำสิ่งไหน หรือเราได้เติบโตขึ้น เขาคอย support เขาไม่หายไปไหน ก็ดีใจมากๆที่มีเขาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากๆที่สู้ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน